วันนี้ ควานหัวกำลัง รับนักท่องเที่ยว สิงห์พา เอฟ ซี ไปดูพี่แซมอยู่ นะครับ พี่บัว ไอ้หัว ตอนนี้ก็เหมือนไม่ไหลนะ ตอนเย็นอะไรแห้งอืม เจ๊ไพก็ รับแขกอยู่นู่นครับเจ๊ไพ บย่านดอก หยอก หยอกหยอกอีก
เลย ตอนตอนนั้นเม็ดมันออก
และนี่คือบรรยากาศตอนประมาณเที่ยงๆนะครับ อ้วนปะครับ อ้วนดีบ่ อ้วนอ้วนทุกตัว เอาคุณเห็นโมไซค์คุณยัง
ยัง
คุณโมไซค์คุณมัน ทำไมมันเสียงดังเลย มันห้างมันห้างบ่
ไม่รู้เหมือนกันนะผมต้องเอาไปเอาร้านซ่อม
คุณคุณเอาไว้นานแล้วบ่
เอาไปนานแล้วครับไป
ไอ้คันนี้ไม่ได้คุณเอาไปเกี่ยวหญ้าเนี่ย
ไม่ใช่
ของใครคันนี้ที่เอามาเนี่ย
ของ ไอ้ปี่
ของบักเป้ เดี๋ยวไปดู ตานาโนต่อครับ ยุบเข้าหรือยังครับ เสาเลยวะ พ่อตาบวมเสาเลยวะ คือตา เป็นจังไดวะ ลูกเออ
มันยอม
อย่าไปหาทำนะลูก วันนี้หมอก็ไม่อยู่อ่ะ หนูเป็นไรลูก หนูเศร้าๆเลยดู ลำพูนไม่ดูลูกกับลำพูน เศร้าเลยนะดู เหงาเลยดีวะ เอ้า ลูกสาวคนใดข่อยก็เป็นจังสี่ล่ะ เอาเอาเออฝั่งนี้เหลือกเวลาเหลือกด้วย เห็นเขามาไม่ได้นะครับเหลือกใส่เขาเออแต่ก็เริ่ม ยุบลงไหม แสบแสบตาไหมลูก หนู หนูเจ็บไหมลูก หืม พี่ชื่นออกพี่ชื่น
ให้นายสามสี่ห้าปีครับ
สั่งได้ยังสั่งได้ยัง
กำลังปวดน้ำ
พังใบเฟิร์นเจ้าก็ได้ ไอ้เอียงนะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะกล้องไหม
สวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีครับ เจ้าก็ได้มาสั่งมาได้ใส่อีก ฮะ
โหคนละคน
บอกมาจะโปะไหม
อ๋อ ชั่วคราวชั่วคราว
ชั่วคราว
ลูกจ้างลูกจ้างชั่วไอเขาเรียกพาร์ทไทม์นะ
เขารับจ็อบกี่วัน
ฮะ
รับจ็อบกี่วันควายจัมโป้เนี่ย
แล้วแต่ครับแล้วแต่ แล้ว บางวันมาบางวันไม่มาครับผม
บางวันมาบางวันไม่มาอ๋อ
ว่าว่าจะบรรจุให้แต่บรรจุไม่ได้
เอามา <laughs> ว่าจะบรรจุให้แต่บรรจุไม่ได้คือว่าสัตว์เอ้า ทำไมบรรจุให้บรรจุไม่ได้คือวางสัตว์
ก็ ก็ไม่เข้างานนี่แหละ
อ๋อไม่เข้างานก็เลยไม่ได้บรรจุให้
ครับผม
แต่ที่เห็นควานจะโป๊ขี่ช้างแม่ลูกไปฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะบรรจุให้แต่ก็บรรจุไม่ให้ไม่ได้นะครับผม อะไรครับลูกชื่นหนู ลูกชื่นดู น้องโนเหรอลูกเศร้าเลยนะ เงาหงอยเลยปะ เจ็บตานะ บัวดูดูเมียหน่อยลูกบัว เมียบอสบายน่ะ เออ มันจะดูยังไงนะครับ ประมาณพันกว่าเรื่องนะพี่น้อง นี่ก็ว่าจะนอนอยู่บ้านนั่นแหละ นอนไม่ได้ ไม่มีคลิปลง ชื่อมันผ่านหัวพ่อไม่ใช่ควานหัวเนี่ยมาทำใส่พ่อนะ ควานหัวทำใส่ได้อยู่ควานหัวนะ ควานหัวตอนนั้นเลย <laughs> ควานหัวถือคอสู้นะทำท่าถือคอสู้เลย
ขา
ใจ
ขาสั้นอยู่แลน ตีแลนแลน
โอ้ ดีคอเชือกขาดมาเลยเดียรีบวิ่งมาเลยเดียนะ เอาเอายูโน่มา เจรัมก็ สมาธิเป็นการเจรัมครับ นิ่งนะครับเจรัม นี่นะครับ ทำไงดีวะ เอาไงดีวะ ที่หัว เพื่อได้ไม่ยาล้างตาเนี่ยวะ หรือ เขาเขาเปิดว่าวันอาทิตย์เขาบ่เปิดเนาะบ่มีคนเห็นงาน
เมื่อวันอาทิตย์วะ
หรือว่าเสาร์ไง เขาบ่เปิดเนาะ
เปิดดูวะ ย่านสายฟังอย่างนี้
อยู่ไส
เริ่มต้น ปิดบึ๊บเลย
บ่หูกันเดี๋ยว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 ไปหามาให้
กองเชียร์
พอพอพอแสดงเสร็จเขาไม่จ่ายค่าตัวใช่ไหม
ไม่ซ่าเลยเดี๋ยวอะมันเหมือนกับมันอักเสบข้างในเลยนะ เออปีดมันเป็นใยเหมือนกับ เหมือนกับมันขาดนะปีดเนาะ เออเออ หมอนี่ไหม ตาอักเสบยังไงมันนักเลงใส่อีก
ตอนเอาออกมันเป็นแค่ แบบเสียน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา พ่อเป็นห่วงนะลูก ไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย เออ
อ่าทำไปแล้วสั่งได้จะฟอร์มไป
นะ
ทำไปแล้วไป
เอาเอาเลย เรื่องสัญญากันเลย
ถอยหลังนี่นำเลยเร็ว
เออโอเคโอเค โอเคพอ
ผมมันเป็นพืชผลเนี่ยผมเป็นสัตว์นะครับ มันเป็นต้นใหม่ได้ใหญ่
เอียงนะ มันเป็นมันเป็นสัตว์นะไม่ใช่เป็นพืชผลอ่ะปีดว่า
มันต้นไม้เลย
เออ
มันเป็นสัตว์ตัวสร้าง
เอียงนะอะไรบุ้มบิมบ่ ใบใบเฟิร์น
ปอมแปม
เออปอมแปม ปอมแปม ควานเขากำลังกลับมาแต่เที่ยวครับ เที่ยวไกลไหมไปเที่ยวไกลไหม
ไปแล้วรอดและสาวลาวมาครับ
ภาค สาวลาวมาภาคอีสาน
สาวแม่น้ำโขง
โอเคนะครับเดี๋ยวไปหายาให้โนก่อน ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ
ว่าจะ ว่าจะพับ